ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่เราได้มีโอกาสเปิดตัวสายการบินใหม่ที่บินจากเชียงใหม่สู่มันดาเลย์นะครับโดยสายการบิน Asian Wings Airlines Airways นะครับก็จะบินจากเชียงใหม่ไปมันดาเลย์บินตรงเลยนะครับทุกวันพุธนะฮะคือปกติแล้วเชียงใหม่ของเราจะมีสายการบินที่บินอยู่แล้วเชียงใหม่ย่างกุ้งคือสายการบินแอร์บากันนะฮะเราจะบินตั้งแต่วันพฤหัสกับวันอาทิตย์สองวันนะครับแล้วก็สายการบิน Asian Wings Airways นี้จะเป็นสายการบินลูกของแอร์บากันโดยที่มาเปิดเพื่อให้ความสะดวกกับคนภาคเหนือนะครับนักท่องเที่ยวบอกว่าชาติไหนก็ตามที่มามาเชียงใหม่ของเราสามารถที่จะไปแอวพม่าได้โดยง่ายแล้วก็คนพม่าเองก็อยากจะมาแอวพม่าแอวเชียงใหม่โดยง่ายก็เลยทำให้ สามารถเปิดที่สายบินเส้นทางนี้เพื่อนำนักท่องเที่ยวถึงสองฝั่งนะครับถึงไทยถึงพม่าสามารถไปมาหาสู่กันได้ง่ายโดยเฉพาะ เอ อี ซี ที่จะเปิดในสองปีตั้งหน้านะครับก็เราจะสามารถทำให้การเชื่อมโยงระหว่างประเทศเพื่อนบ้านประเทศพม่ากับประเทศไทยเราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปมาหาสู่กันได้ง่ายขึ้น
โดย ในวันนี้เป็นการเปิดตัวในเส้นทางเชียงใหม่มันดาเลย์อย่างเป็นทางการ ในปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญ ประเทศหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อีกสองปีข้างหน้า กลุ่มประเทศในภาคพื้นตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้าสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน เพราะฉะนั้นการเดินทาง ติดต่อ ระหว่างกลุ่มประเทศในอาเซียน
ค่ะท่านประธานและท่าน ซี อี โอ จะเปิดแชมเปญนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มีจิตมุ่งมาร่วมนะคะอวยพรให้การเดินทางเส้นทางสำคัญทางอากาศจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะคะ สู่มันเดเลย์และต่อไปยังย่างกุ้งให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปยัง